สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่าง M Channel นะครับ ครับก็ไม่ได้พบปะ ไม่ได้ทำคลิปมานานพอสมควรนะครับ ครับก็ วันนี้นะครับเพื่อนๆหลายท่านเรียกร้องมาว่าอยากให้ทำคลิป เทรดฟิวเจอร์ให้ดูหน่อยนะครับ ก็ได้มีโอกาสนะครับ ว่างพอดีนะครับ ก็เลยอัดคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ฟิวเจอร์เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันต่างจาก spot พอสมควรนะครับ แล้วก็ความเสี่ยงเนี่ยมันก็จะเสี่ยงมากขึ้นด้วยนะครับ แต่ถามว่าเวลาได้กำไรเนี่ยมันก็จะได้กำไรเยอะ เยอะเหมือนกันนะครับ ขาดทุนก็ขาดทุนเยอะเหมือนกัน ทีนี้เนี่ยถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเพื่อนๆเล่น spot เนี่ยนะครับ จะสังเกตว่า spot เนี่ย ถ้าพูดกันภาษาบ้านๆเลยก็คือว่าซื้อถูกขายแพงนึกออกไหมครับ อย่างเพื่อนๆซื้อ BDC ราคา 8 บาทนะครับ สมมุตินะซื้อราคา 8 บาท พอราคามันขึ้นไป 10 บาท เพื่อนๆไปขายที่ 10 บาท เพื่อนๆก็ได้กำไร ถูกไหมครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยซื้อ BDC ที่ 8 บาท แล้วมันลงมา 6 บาท นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ขาย ก็ อาจจะติดดอยนะครับ แต่ยังไม่ขาดทุนนึกออกไหมครับนะครับ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่มันต่างกันระหว่าง spot กับฟิวเจอร์ก็คือว่า spot เนี่ย เราจะขาดทุนก็ต่อเมื่อนะครับ เราขายนะครับ คือเราซื้อแล้วเราขายนะครับ อาจจะขายเพื่อขาดทุนตัดขาดทุนนะครับ หรือนะครับ อาจจะขายเพื่อกำไรนะครับ ในส่วนราคาที่ต่างกันตรงนั้นนะครับ แต่ฟิวเจอร์เนี่ยมันจะเป็นหมวดประมาณว่านะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยเล่นผิดทางนะครับ หรือเข้าใน position หนึ่งไปแล้วนะครับ แล้วเกิดราคามันวิ่งสวนทางครับ มันก็จะมีราคาหนึ่งนะครับ ที่ทางตัวแพลตฟอร์ม หรือทางตัว Exchange เนี่ยเขาบังคับให้เพื่อนๆต้องขายนะครับเอาง่ายๆก็คือบังคับเราขาดทุนนะครับ มันจะมีตรงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนเข้าไปปั๊บนะครับ ราคาตลาดวิ่งสวนทาง แล้วเงินในพอร์ตของเพื่อนๆมีไม่มากพอนะครับ โดนliquid price ไปนะครับ ก็คือเขาจะบังคับขายนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆมีสิทธิ์ที่จะล้างพอร์ตนะครับ เหมือนที่ หลายๆคนก็พูดกันคำว่าล้างพอร์ตล้างพอร์ตก็เพราะแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมาสอนเบื้องต้นคร่าวๆก่อนละกัน ไม่อยากให้คลิปนี้มันยาวมากนะครับ อยากให้คลิปนี้นะอยู่ราวๆสัก10 ถึง 15 นาทีนะครับ แล้วก็เพื่อจะอธิบายว่ามันคืออะไรนะครับ มันเข้าซื้อหรือขายอะไรยังไง ต้องบอกก่อนว่าเบื้องต้นเนี่ย ตัวฟิวเจอร์เองถ้าเพื่อนๆเข้ามาที่ตรงนี้นะครับในหมวดของฟิวเจอร์นะครับ เราสามารถเลือกเหรียญตรงนี้ได้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ search ว่าสมมติ BTC นะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับคำว่า BTC นะครับ มันก็จะมีชาร์ตตรงนี้ให้เราดูนะครับ จะดูแบบ Original ดูแบบ Trading View ก็ได้นะครับ Trading View ก็จะมีรายละเอียดที่จะค่อนข้างเยอะกว่านะครับ แล้วก็มีตำแหน่งให้เราด้วยว่าตำแหน่งที่เราเปิดตำแหน่งไหนนะครับ ตำแหน่งตอนนี้ราคาตอนนี้ขาดทุนหรือกำไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับนะครับ มันก็จะละเอียดนิดนึงนะครับ สมมติ BTC ตอนนี้นะครับ ราคานะครับอยู่ที่นะครับ 19380 นะครับประมาณนี้นะวิ่งวิ่งขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับ ก็ราคาดีดขึ้นมานะครับ ถ้าสังเกตว่าของแอดเนี่ยตรงนี้นะแอดเปิด position ไว้นะครับของ BTC เนี่ยไว้นะครับ ถ้าเราดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าข้อมูลตรงนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ อย่างตรงนี้ไซส์ก็คือขนาดที่เราเปิดนะครับ 0.027 BTC ก็คือไซส์มันไม่อาจจะไม่ต้องไปสนใจมันมากก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเล่น 100x นะครับ เพื่อนๆสามารถปรับตรงนี้ได้นะ มันจะมี cross กับ isolate นะครับ cross กับ isolate นะครับ cross นี่ก็คือเหมือนประมาณว่า ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีเงินอยู่ในพอร์ต 100,000 นะครับ อาจจะไม่อยู่ที่ฟิวเจอร์อาจจะอยู่ที่โหมดอื่นนะครับ cross เนี่ยถ้าเวลาเพื่อนๆโดนล้างพอร์ตเนี่ยมันจะโดนล้างทั้งพอร์ตเลยนะครับก็คือเกลี้ยงเลยมันจะดึงเงินส่วนอื่นมาโดนล้างด้วยนะครับ แต่ isolate เนี่ยมันจะดึงเงินมันจะล้างพอร์ตแค่ในฟิวเจอร์อย่างเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยลองดูว่าเหมาะกับแบบไหนนะครับ ส่วนตัวเนี่ยแอดมีทุนอยู่ประมาณพอร์ตนี้นะครับ พอร์ตไว้เล่นสั้นเนี่ยนะครับ100 USDT นะครับ ก็เล่นแบบ cross ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเสียก็เสียแค่ 100 นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับคูณนะครับ ตัว leverage adjust leverage เนี่ยตัวนี้เพื่อนๆสามารถปรับได้นะครับ สังเกตว่า Binance เนี่ยเขาจะ จำกัดไว้ขั้นต้นเนี่ยคือ 20 นะครับ 20 มันจะไม่ขึ้นอะไร นะครับ ก็คือเล่นแค่ 20 เท่านะครับ ถ้าเกิดว่าเลยจาก 20 ไปแล้วมันจะมีคำเตือนขึ้นมานะครับ ว่าleverage นี้มันสูงเกินไปนะ มันเสี่ยงมากขึ้นนะครับ ที่จะโดนล้างพอร์ตหรือที่จะทำให้เพื่อนๆขาดทุนเยอะอะไรเนี่ยนะครับ แต่ถ้าได้กำไรก็ได้กำไรเยอะเหมือนกันนะครับ นึกออกไหมครับมันจะมีbalance ของมันอยู่นะครับ ถ้าได้ก็ได้เยอะ ถ้าเสียก็เสียเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ต้องลองพิจารณาดูนะครับว่าเราเหมาะแบบไหนนะครับ ถ้าเป็นมือใหม่แนะนำว่า20นะครับ หรืออาจจะ 10 นะครับ หรือบางคนอาจจะเล่น100แต่ทุนน้อยนะครับ ทุนน้อยก็ได้เหมือนกันอย่างแอดเนี่ยนะครับ อย่างแอดเนี่ย เดี๋ยวอธิบายให้ฟังอย่างคูณ 100 x BTC นะครับ ก็คือเล่น 100 เท่านะครับ ตอนซื้อเนี่ยไอ้ตอนขายเนี่ยนะครับ ขายที่ 18983 นะครับ ก็คือเล่น short นะครับ ตรงนี้เล่น short นะครับซึ่งมันสามารถมาตั้งราคาตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยสามารถยืดได้นะครับ ว่าเราจะเล่นเท่าไหร่ สมมุติว่า เนี่ยถ้า 7%ต้นทุนเราจะอยู่ที่ 5.88 USDT นะครับ ก็คือประมาณ 5-6 เหรียญแค่นั้นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถเปิด short ได้หลายราคานะ ถ้าเต็มเลยก็คือ 87 เปิดทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งมันเสี่ยงมากนะ อันนี้ก็เล่นน้อยๆนะครับ อาจจะ 5 เหรียญแค่นี้ครับ แล้วก็เปิด short เปิดตำแหน่งไปนะครับ ดูราคาว่าเราจะเปิด short ที่ราคาเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นตอนนี้เปิด short ที่ 18983 นะครับ short ก็คือเราเปิด position ในการขายก่อนนะครับ ขายก่อนก็คือราคาเนี้ยครับเนี่ยนะครับที่มันแดงๆราคาตรงนี้นะครับ เราเปิดขายก่อนเราขายที่ 3983 นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะเอากำไรเนี่ยเราต้องมาซื้อถูกนึกออกไหมครับ เราต้องปิด position ที่การซื้อนะครับ เพราะเราเปิดขายก่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้ากราฟมันวิ่งลงเราจะได้กำไรนึกออกไหมครับ แต่ถ้ากราฟมันวิ่งขึ้นแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ตอนนี้มันวิ่งขึ้นไป19 400กว่าๆแล้วนะครับ มันก็เลยทำให้เนี่ยขาดทุนอยู่เห็นไหมครับ ต้นทุนเราคือ 5.24 เหรียญนึกออกไหมฮะ เนี่ยราคา Market Price ตอนนี้นะก็คือ 19409 นะครับ มันก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่นะครับ ตอนนี้ขาดทุนไป 11 USDT นะครับ หรือประมาณ 220% นะครับ ไอ้ 220%เนี่ยมันคำนวณมาจากต้นทุนตรงนี้ที่เราขาดทุนนะครับ อย่างเนี้ย 5.24 ถ้าเราขาดทุน 5.24 ก็คือ 100% นึกออกไหมครับ แต่เนี้ย 200 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็คือ 11 เหรียญกว่าๆซึ่งเขาคำนวณให้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถดูได้ว่าเราขาดทุนอยู่กี่เหรียญนะครับ เป็นมูลค่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อย่างETH เนี่ยแอดเปิด long ไว้ 50 เท่านะครับ ต้นทุน 2.2 เหรียญนะครับ ตอนนี้กำไรอยู่ 1.68 เหรียญนะครับกำไรที่ 72% เห็นไหมเนี่ยมันจะมีคือที่เข้า position แบบนี้เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆเห็นว่าเนี่ยถ้าเกิดมันกำไรอยู่นะครับ มันจะเป็นสีเขียวๆแบบนี้ แล้วมันจะบอกว่าเรากำไรอยู่กี่เหรียญนะครับ กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนขาดทุนอยู่กี่เหรียญนะครับ ขาดทุนอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้เนี่ยตัวเลขตรงนี้มันเป็นตัวเลขที่บอกเราณตอนนั้นก็คือเป็น real time นะครับ แต่ถามว่าเราขาดทุนจริงๆไหมตอนนี้ก็คือเรายังไม่ขาดทุนเพราะอะไร เพราะเรายังไม่ปิด position เลยนะครับ ก็คือเรายังไม่จบไม้เลยนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยตัวเนี้ย ADL เนี่ย อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นถ้าเกิดว่า ADL มันเต็มนะครับ มันจะบังคับซื้อบังคับขาย มันจะปิด position ให้เราเลยนะครับ ก็ถือว่าเราก็เก่งพอสมควรนะ ถ้าเกิดว่ามันปิดให้เองนะครับ แสดงว่ามันกำไรเยอะพอสมควรนะครับ มันก็เลยปิดให้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ close all position เนี่ย ตรงนี้เพื่อนๆสามารถมาปิด position ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนเห็นว่ามันกำไรแล้วแบบนี้นะครับ1เหรียญกว่า ก็กด market ขายได้เลยนะครับ ปิดได้เลยนะครับ หรือจะมาตั้ง limit ก็ได้นะครับ limit เนี่ยเราก็สามารถตั้งได้นะครับ อย่างตรงนี้นะครับแอดเนี่ยตั้งตัวtake profit ไว้ด้านหลังตรงนี้นะครับ อย่างสมมติ limit เพื่อนๆสามารถตั้ง limit ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือจะมาตั้งtake profit ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ อย่างในรูปตรงนี้นะครับ อย่าง ETH เนี่ย50 50x ถูกไหมนะราคาแอดเล่น long ก็คือ buy กดซื้อไปก่อน แสดงว่าแอดต้องขายที่ราคาที่มันสูงสูงกว่านี้ถูกไหมครับ นี่แหละแอดก็เลยตั้งว่า take profit ที่ 619.5 นะครับ ถ้าราคาถึง 619.5 มันก็จะทำการขายเพื่อปิดออเดอร์นี้ให้นะครับ แล้วก็ stop loss นะครับ ตัว stop เนี่ยตัว stop limit เนี่ยนะครับตั้งที่ 575 ถ้าเกิดราคามันลงมา 575 เนี่ย มันก็จะทำการ เขาเรียกตัดขาดทุนให้ในราคาตรงนี้นะครับ เราสามารถตั้งนี้ได้เล่นตรงนี้ได้นะครับ จะได้ไม่ต้องมาเฝ้าจอนะครับ ส่วนราคาตรงนี้ก็ดูจาก indicator หลาย ๆ ตัวนะครับ ที่เราสันนิษฐานว่าราคามันน่า จะตั้งประมาณนี้นะครับ อันนี้ต้องเจาะลึกอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะอย่าง BTC ตอนนี้นะครับ ขาดทุน 11.63 เหรียญนะคิดเป็นมูลค่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะ 222%นะครับ <laughs> เยอะเยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราเล่น margin น้อยๆนะครับ เราไม่ต้องไปเล่น margin เยอะๆนะครับ ถ้าเราเล่นคูณเยอะๆนะครับ เราเล่น margin หรือทุนน้อยๆนะครับ มันก็จะขาดทุนน้อย แต่ถ้าเราเล่นคูณน้อยๆ เช่นคูณ 10 เราอาจจะเพิ่มทุนตรงนี้ เพิ่มขึ้นด้วยก็ได้นะครับ มันก็จะเกิด balance ขึ้นนะครับ มันก็จะพอๆกันแหละนะ ก็ดูที่ว่าพอร์ตเรามันทุนเท่าไหร่นะครับ เรารับความเสี่ยงได้เท่าไหร่นะครับ จะเล่นคูณเท่าไหร่นะ ส่วนตรงนี้เนี่ย limit เพื่อนๆก็จะมาตั้งได้นะครับ อย่าง limit ตรงเนี้ยนะครับ ก็กดตรงเนี้ยแล้วก็ตั้งได้นะครับ มันก็จะไปอยู่ที่ Open Order นะครับ เนี่ย 19387เนี่ยนะครับ เพื่อนๆสามารถมากด cancel ได้นะ เนี่ยกด cancel ได้นะครับกดออกได้นะครับ ตรงนี้ตั้งได้นะ สมมุติว่าเราอยากให้มัน ปิดที่สัก 8660 อะไรเงี้ยครับ เพื่อนๆก็ตั้งเลขตรงนี้แล้วเพื่อนก็กด limit นะครับ มันก็จะไปตั้ง order ที่ open order ตรงนี้นะครับ หรือมาตั้งตรงนี้ก็ได้นี่ที่ขีดตรงนี้นะครับ เนี่ย มันก็จะมีให้เพื่อนๆตั้งนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ อย่างแอดนี่แอดตั้งที่ 18660 มันก็จะบอกเลยว่า ถ้าลงมาปิดที่ราคานี้ครับ มันจะได้กำไร 8.75 เหรียญนะ USDT นะครับ ส่วน stop loss เนี่ยครับ ตรงนี้ครับแอดตั้งไว้ที่ 19990 เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่ามันชนราคานี้ปั๊บเนี่ยเราก็ตัดขาดทุนซะเลยนะครับ 27.16 เหรียญนะครับ แล้วเราก็กด confirm แค่นั้นเองนะครับ ส่วนที่เหลือเพื่อนๆก็อาจจะไม่ต้องเฝ้ามากก็ได้ ไม่ต้องเฝ้าจอมากก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้มันจะมีคำนวณให้นะครับ เราสามารถคำนวณได้นะครับ เนี่ยตรงนี้ตรงเครื่องคิดเลขเนี่ยครับ สามารถกดได้มุมขวาล่างเนี่ยครับ กดเข้าไปปั๊บ เราก็สามารถมาคำนวณได้นะครับ ว่าเราถ้าเราเล่น short ปั๊บนะครับ ราคาที่เท่านี้นะครับ ปริมาณเท่านี้นะครับ ไซส์เท่านี้นะครับ พอร์ตเรามีเหรียญอยู่เท่าไหร่ มันก็จะขึ้นบอกนะครับ อย่างเช่น สมมุติตอนนี้เนี่ยก็คือBTC ถูกไหมครับ BTC เนี่ยสมมุติว่า เล่น long นะครับ ที่ราคา 19400 แล้วกันนะครับ ปริมาณ 1 BTC อ่ะ ปริมาณ 0.1 BTC นะครับ มันก็จะคำนวณให้เราเลยว่าราคาที่เราจะโดนล้างพอร์ตก็คือ 18462 นะครับ ถ้ามันลงมา 18462 เนี่ย ถ้าเราเล่น long นะ เราแทงขึ้นถูกไหมครับ ถ้ามันลงมาสวนทางกับที่เราเล่นนะครับ 18462 เราก็จะโดนล้างพอร์ต ก็คือ 100 USDT ตรงนี้ครับ จะหายวับไปเลยนะครับ ก็โดนกินไปเลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเราเล่นเหรียญไม่เยอะแบบนี้ครับ 5 เหรียญ ไม้ละ 5 เหรียญ ไม้ละ 10 เหรียญเนี่ย แล้วต้นทุนเรามีสักอาจจะมาสัก 500 เหรียญหรือ 1,000 เหรียญเนี่ย มันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะ มันก็ทำกำไรให้เพื่อนๆได้นะครับ ถ้าเกิดตลาดเอื้อหน่อยนะครับ ถูกทางเราก็มา take profit ทำกำไร แล้วค่อยๆปิดไปทีละไม้นะครับ ปิดไปทีละ position นะครับ เนี่ย อย่างตรงเนี้ยนะครับ ถ้าสมมติแอดอยากจะปิดETH นะครับ เดี๋ยวขอดูกราฟ ETH แป๊บหนึ่งนะ ETH นะครับ กดไปที่ ETH นะ อ่ะอย่าง ETH ตอนนี้ครับ ถ้าเราดูจากตรงนี้นะ มันจะขึ้นบอกข้อมูลเลย ถ้าดูใน Trading View มันจะดีมากเลยนะ คูณ 50x ต้นทุน 2.25 เหรียญนะครับ เราเข้าตรงตำแหน่งที่ 596.63 เห็นไหม เห็นเส้นประตรงนี้ไหมครับ 596.63 ราคาที่วิ่งอยู่ตอนนี้คือ 605 นะครับ ซึ่งแอดเล่น long ก็คือแทงขึ้นนะครับ ซื้อก่อนนะครับ เปิด position ในการซื้อก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปหาตำแหน่งที่เราจะปิดในการขายนะครับ อย่างตรงนี้เราตั้ง take profit ไว้นะครับแอดตั้ง take profit ไว้ที่ 619.5 เห็นไหมครับ ถ้าเกิดราคาเด้งขึ้นไป 619.5 ตรงนี้ปั๊บ มันก็จะปิดไม้ให้เลย ปิด position ให้เลย แล้วเราก็จะได้กำไรนะครับ เราก็จะได้กำไรเนี่ย 4.25 เหรียญนะครับ เราก็กดเข้าไปดูได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตลาดไม่ดีนะ วิ่งลงนะครับ กับราคาที่เราแทงไว้ตรงนี้นะครับ 596 นะครับ สมมุติมันลงจนมาถึง 575 เลยนะครับ เราก็จะขาดทุน 4.02 เหรียญ เห็นไหมครับ ก็คือตั้งขาดทุนไว้ราคาเท่านี้นะ ถ้าวิ่งลงมาแล้วมันขาดทุนนะครับ ก็จะขาดทุน 4 เหรียญนะครับ เนี่ยเราก็สามารถตั้งตรงนี้เพื่อลดความเสี่ยงได้ ลดความเสี่ยงตรงที่ว่าบางทีตลาดมันขึ้นแรงลงแรงนะครับ มันกระชากนะครับ จนอาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยล้างพอร์ตไปเพราะว่า overtrade นะครับ หรือเทรดเยอะเกินไปนะครับ เวลาขาดทุนมันก็จะขาดทุนเยอะนะครับ ถึงจุดหนึ่งที่มันโดน liquid ไปเนี่ยก็คือโดนล้างพอร์ตเนี่ย พอมันถึงปั๊บมันก็จะหมดเลยนะครับ อ่ะอย่างตรงนี้เนี่ยเห็นไหมอย่าง BTC เนี่ย 22,815 นะครับ จุดที่จะโดนล้างนะครับ ซึ่งมันก็ถือว่ายังไกลอยู่พอสมควรนะ เพราะอะไร เพราะต้นทุนเราไม่ได้เยอะนะครับ แค่ 5 เหรียญเองนะครับ แต่เราเล่นคูณ100แค่นั้นเอง มันก็เลยดู รุนแรงนิดหน่อยนะครับ อันนี้เพื่อนๆอาจจะเล่นแค่ 50x ก็ได้นะครับ หรือเพื่อนๆอาจจะเล่นแค่ 10x ก็ได้ แต่เพื่อนๆเพิ่มทุนเป็น 10 เหรียญหรือ 15 เหรียญก็ได้นะครับ ก็สำหรับที่วันนี้ก็คิดว่าคงจะมีประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านนะ ที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวเสริมนิดนึงตรงที่ trade history เนี่ยเราสามารถมาดูประวัติได้นะครับ trade history เนี่ยว่าเราเคยเทรดแล้วกำไรไปกี่เหรียญอะไรยังไงนะครับอย่างแอดได้ดูสัปดาห์ที่ผ่านมาของแอดนะครับ อันนี้ฟิวเจอร์นี่ต้องบอกว่า เทรดไม่ได้บ่อยมากนะครับ แต่ว่าจะเข้ามาเทรดตอนที่ตลาดที่มัน เขาเรียกว่าตลาดที่มันไม่ได้กระชากมากนะครับ ตลาดที่มันนิ่งๆหน่อยนะครับ แล้วทำกำไรในช่วงเขาเรียกว่าช่วง gap ตรงนั้นที่มันขึ้นขึ้นลงลงนะครับ อ่ะอย่างนี้ครับวันที่2เนี่ยกำไร4เหรียญเห็นไหมครับ 4.42 เหรียญนะครับ เนี่ย วันที่2 15นาฬิกากำไร9เหรียญนะครับ วันที่2 18นาฬิกากำไร 2.7 เหรียญเห็นไหมครับ นะครับวันที่2เดือน12เวลา5ทุ่มนะครับกำไร6เหรียญเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับกำไร1เหรียญนะครับกำไรยังไม่ถึงเหรียญอันนี้ test นะครับก็สังเกตดูมันก็กำไรหลายเหรียญอยู่นะถ้ารวมกันแล้วนะครับประมาณ20กว่าเหรียญนะครับ อย่างวันละ600บาทเนี้ยถ้าเราทำได้นะครับเรามีเวลานะครับเราก็เข้ามาเทรดฟิวเจอร์ก็ได้นะครับ แล้วก็เทรดไม่ต้องเยอะมากไม่ต้อง overtrade นะครับ เพื่อลดความเสี่ยงในการโดนล้างพอร์ตในการที่จะทำให้เราขาดทุนหนักๆนะครับ อันนี้เก็บกำไรวันละแบบ10เหรียญ10 10เหรียญ20เหรียญอะไรเงี้ยครับวันละ300ถึง600บาทก็พอแล้วนะครับแล้วก็เราก็ไม่ต้องไปเปิด position เพิ่มนะครับก็คือปิดไม้ก็คือจบแค่นั้นเองนะครับอ่ะอย่างสมมุติเดี๋ยวแอดปิดไม้ETH ให้ดูแล้วกันจริงๆไม่อยากปิดก่อนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะปิด ให้ดูแล้วกันนะครับ อ่ะอย่างตอนนี้กำไร 77.47 นะครับปิดแบบ market เลยแล้วกันก็คือแบบ ปิดเลยในราคาตลาดตอนนั้นเลยนะครับ อ่ะปรากฏปิดปั๊บนะครับมันก็จะหายไปนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูที่ประวัตินะครับ เรามาดูที่ประวัตินะ refresh สักครั้งหนึ่งนะ เห็นไหมครับ ETH มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ยปิดตอน 15:54 น.นะครับ ที่ราคา 605.8 เนี่ยนะครับ quantity เท่านี้นะครับค่า fee เท่านี้มันมีค่าธรรมเนียมนิดหน่อยนะครับมี BNB ก็จะดีหน่อยมันจะลดค่าธรรมเนียมให้ 10% นะครับ กำไรที่ได้ 1.7 เหรียญเห็นไหมครับ 1.7 เหรียญก็ประมาณตีว่าประมาณสัก50 บาทนะครับเนี่ยได้50 บาทลบค่าธรรมเนียมไปนิดหน่อยนะครับ เนี่ยคือปิดแล้วนะครับปิดเมื่อกี้นะครับ ก็จะเหลือแค่ BTC นะครับที่มันลบอยู่10เหรียญนะครับก็ยังไม่ปิดก่อนก็เปิดได้แบบนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเมื่อราคามันลงมามันก็จะอาจจะเป็นบวกขึ้นมานะครับแค่นี้เองนะครับส่วนเพื่อนๆจะไปเล่นเหรียญไหนเหรียญอื่นนะครับเราสามารถเลือกตรงนี้ได้นะครับอย่างเนี้ย ETH USDT หรือแบนนะครับเหรียญที่หลายคน หลายคนชอบมากนะในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ แบรนด์ก็กำลังพุ่งขึ้นอยู่พอสมควรเลยนะครับ ก็ส่วนตัวนี้คิดว่าเดี๋ยวอาจจะย่อมานิดนึงแล้วไปต่อนะ เดี๋ยวดูจังหวะดีๆนะครับ ตรงนี้นะครับ มันขึ้นมาสูงมากเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะย่อนิดนึงแล้วมันจะไปต่อนะครับ ก็อาจจะเข้าแบรนด์ก็ได้ หรือเลือกเหรียญอื่นก็ได้ที่เพื่อนๆดูแล้วนะครับ อยากสนใจหรือดูกราฟแล้วมันน่าเข้านะครับ ก็ลองดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็คงมีมาสอนนิดๆหน่อยๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เข้าใจ ก็อาจจะเข้าใจมากขึ้นในการเปิด position ในการซื้อการขายนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับ หลายๆท่านนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยก็ ไม่ได้ยาวมากก็อยากให้ฟังนิดหนึ่ง อันไหนที่ พูดไปเร็วเกินไปหรืออะไรเกินไป อาจจะไม่เข้าใจก็กราบขออภัยด้วย เพราะว่าไม่ได้อัดคลิป มาสักระยะใหญ่แล้วนะครับ แล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปที่อัดสดด้วยนะครับ ไม่ได้ตัดไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องช่างเอ็ม Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวจะมา อธิบายให้มันลึกซึ้งกว่านี้นะครับ แล้วก็หลายๆเขาเรียกว่าหลายๆฟังก์ชันที่ว่ายังไม่ได้อธิบายไปก็จะเสริมให้นะครับ ใครสนใจนะครับ สามารถกดเข้ามาในกลุ่มของBinance and Bitkub ของเราได้นะครับ เราก็จะมีกลุ่มที่คอยให้ความรู้นะครับ เพื่อนๆนะครับ อันนี้ให้ฟรีไม่คิดตังค์และไม่มีค่าคอสหรือไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ ฟรีอย่างเดียวนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาเสพความรู้นะครับ หรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามได้ มีแอดมินนะครับ ผู้ดูแลร่วมที่เขาแบบ เสียสละเวลาตรงนี้มา แล้วก็ช่วยกัน เนื่องจากเพื่อนๆหลายๆคนก็อยู่ในกลุ่มมานานแล้วอะไรเนี่ยครับ ก็ช่วยๆกันตอบนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ